นี่เนาะพี่น้องมาหอดเป็นเทียมหอยแล้วเนาะตรวจเช็คพัสดุเดี๋ยวเอาไปผิดอันอีก
มีบินบ่
ผู้หับอยู่ไสทิพดาพรนี่เด้ทิพดาพร
อ่ะ บินคือการบอกกะเหล็กบินมาหาในโทรศัพท์แม่แม่นว่าแม่งตัวนี้แม่ง
จังวะ ถ้าเด้อเจ๊สามแสนเอามาบริจาคบรุษบ่
บ่ได้เขาขี่วินมาเลยเฮาอะนะบ่ได้ตัวนี้คันคันออกจากเฮาหาได้เออแต่ว่าเอาเขามาแล้วบ่ได้ตัวนี้
สองสี่เออ โอเคขอบใจ
ธรรมดาบ่วะหืมธรรมดาอันนี้
ปะปนหลายครั้งน้ำตาล่วงหล่นเสียจนในใจ แต่ก็ยังใคร
อืม
ที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนา
สบายดีพี่น้องขอฝากช่องเด้อสองแดนเมืองชนเอาไว้ซะสบายดีพี่น้องขอฝากช่องเด้อชื่อช่องแดนเมืองชนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องผู้ไทยเทิงก็มีอีกได้
สบายดีสบายดีไหมล่ะสบายดีเนาะกลับมาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งตอนนี้เฮากะสิมาแกะกล่องของฝากจากพระอาจารย์ฝั่งไทยเนาะจากกรุงเทพนะพี่น้องที่เพิ่นส่งมาให้เป็นจำนวนอยู่หกลังหรือว่าหก หกแก๊สด้วยกันเนาะซึ่งค่าขนส่งทางฝั่งลาวนี่ก็คือ สามแสน กีบหรือว่าเท่าไหร่วะซึ่งตอนนี้เฮากะสิมาแกะเนาะว่ามีหยังแหน่ <laughs> ซึ่งก็อ่าเพิ่นเคยฝากมาเทื่อนึงแล้วเนาะก็หกลังตอนนั้นเด้แล้วเพิ่นส่งมาใหม่เนาะซึ่งแม่นซึ่งตอนนั้นนั้นเฮาบ่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่ามันเดินทางบ่สะดวกเด้เฮาก็เลยแจกกันในบ้านเนาะเบิ่งว่าเทื่อนี้เพิ่นฝากหยังมาให้เนาะนี่ซึ่งมาเริ่มกันที่ตัวสีเหลืองก่อนเนาะพี่น้อง
ตัวสีเหลือง
แกะแล้วแกะแล้วเพราะว่าบ่แม่น <laughs>
เอาไปส่งคืนอยู่บ่
เอาไปส่งคืนวะแทงแทงแทง
แทงแทง
ตอนที่แล้วมีปินโตแล้วก็ขนมแม่นบ่เท่านี้เด้น่าจะ
แม่น แต่มีหยังเนาะนิชา
โอ้เห็นปฏิทินแทงแทงแทง
สมุดอันนี้ให้น้อง
โอ้มีอันนี้ มีปลั๊กไฟเนาะ
อะไร ถึงวันร่วมสร้างอากาศดี
อ๋อ ถึงเวลาร่วมสร้างอากาศดี time for good air เพิ่นว่าเนาะโอ้เป็นปฏิทินโอ้ยละคักไว้ละนี่
นี่นี่เปิดตัวนี้
เวลาร่วมสร้างโอ้นี่นี่นี่ลาอยากได้บ่นี่ค่ะอืม <laughs> เออนี่ปฏิทินเนาะอ่า
ปฏิทินเก็บเมียนก่อนอีละ
อ่าตัวนี้ก็แม่นเด้โอ้ปฏิทินปีหน้าบ่นี่แม่นบ่
แม่นและกับปีจังน้อยและ
ปีหกสองอู้ปีสอง
แม่นเดี๋ยวสิมาหอดเลยเด้
โอ้คักเนาะ
ค่ะ
คักคักแบบนี้เนาะบ่เคยเห็นอืมเป็นแนวนี้รณรงค์ร่วมกันสร้างอากาศดี
สบายแหน่ยังยังหัวสิ้นวันพระ
อะ
ถ้าบ่มีปฏิทินเราบ่ฮู้ว่าวันศีลเป็นวันใด
ไฟค่ะก็รีบปลั๊กไฟ
อ่านี่เพิ่นฝากปลั๊กไฟมาเนาะพี่น้องพี่เนาะปอ
อ๋อปลั๊กไฟโอ้พอดีเลยอึดเดียว
อ่ะ
ปลั๊กไฟ
โอ้ย
อ่าจากอันนี้ปลั๊กไฟ
ให้อันนั้นอยู่เนาะ
นี่เนาะ
อันนี้
อึดอยู่โอ้
แมท
โอ้ปลั๊กไฟจากอันนี้
สี่วะ
บ่จังเอาออกแม่เจ้าหันให้เอ้ยนางเอาออก
ตัวนี้บ่นักสม
นี่ นักเลยตัวนี้
เออแม่นแล้วเนาะลืม
อ่ะอันนี้แมสเนาะ
อืมแมสอีกโอ้มีแต่อุปกรณ์อ่ะ
ขนมเนาะพี่น้องอ่า
อืมขนม
ผ้าโอ้
ต้องกี่ว่าอันไหน
ผ้าอันน่ะเนาะเป็นสีเป็นสีเอ่อผ้าเพราะว่าของมาแต่วัดเด้อันนี้คืออิหยังเนาะอันนี้คือหยังอันนี้ค่ะ
ปลาคนโน
หน้ากากอนามัยสี่ชั้น
โอ้หน้าปากหน้ากากสีสั้นอ่ะ
คันห่ม
คันห่มเนาะพี่น้องอันนี้คันห่มอันนี้เป็นหยัง
อืม ยาอิหยังนะบำรุง
ฟิตออยล์อันนี้น้ำมันปลากินแล้วบำรุงสมองเนาะ
ผู้ใด
ได้หน่อย
โอ
สมอง้ปูแล้วกิน
แดน
อันนี้
อิหยังอันนี้
คอลลาเจนบ่อิหยังบ่แม่น
บ่อันนี้อิหยังเนาะอันนี้เนาะ
อิหยังคือมีการ
อันนี้อิหยังแฮนแฮนวิปผ้าเช็ดมือ
เดี๋ยวก่อน
มั้งแกะนั่นนี่บ่
เอาให้เอาให้น้องเอาให้น้องนะ
ไม่ได้เนาะ
เฮ็ดแต่อิดขีว่านะอะครีมนวดผม
เด็ดนะเปิดมาแม่นบ่เออ
กันนะ
เปิดนะได้เปิดดูแดน
แล้วมันกระจุกเอาลงเหมือนบ่เออ
เบิ่งว่าแดนสิแสดงว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยไลท์บรานไลท์บรานเนาะเจนออยอันนี้
อืม
ยาอิหยังเนาะอันนี้
อ่ะ
มีผักมีหยังในที่ละงามกัน
อันนี้ยา อันนี้แมทเนาะ
มีกินแหละงาม
มีสมุนไพร
นี่แมท
อ่าแม่นเบิ่งก็มีบ่
อันนี้โอ้ยาสามัญประจำบ้านพี่น้องอันนี้คือทีม
เพื่อนเฮามักกันนั่นดู
แต่ก็บ่มี
อุ้ยกันต่อยก็มีนี่
ฮะ
ยาทาได้กันต่อยกัน
เออ อันยังอันนี้เออแมทเนาะโอ้อันนี้คือยาสามัญประจำบ้านแม่นบ่
โอ้ย
เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยว่ายาสามัญประจำบ้านต้องมีหยังแหน่
อืม
มียาดีเจ็บท้อง
เอ๊ะจะได้
อันนี้อีหยังเป็น
อันนี้เมนต้ามั้งนี่
เออ คนจัดให้เป็นสูตรเป็นสูตรเลยเนาะอันนั้นเนาะ
ยาซะ
เอองามเลยเนาะ
ค่ะ
ผักอะไรเนาะ
สักลิ
เบิ่งงามเลย
แกเลยเหรอไอ้ทิพย์
อ่าอันนี้ยาแก้ได้บ่
ผ้าขาวนี่ต้องมีประจำเพื่อน เพื่อนเฮานี่มักกินเผ็ด
อิหยังเลยอันนี้ค่ะ
เป็นแผลได้ทางไหนเนี่ย
อืมลองแกะเบิ่ง
เสร็จมือ
อันนี้ผ่าทะลายโจรเนาะพี่น้อง
ป๊าดบ่บอกไป
อืม
กันโควิด
แต่ยานเลยเด้ แน่ ผ่าทะลายโจร
สมุนไพรผ่าไฟไฟกระส่ายอันนี้
อืม
อันนี้ฟิตออยคือเก่าเนาะ อันนี้ทิชชู่
เออ ผาเย็น
เออผ้าเย็นมีได้อันหนึ่ง
แล้วก็อันนี้อิหยังนี่
อิหยังนี่
อันนี้ยาคือกัน
กันบ่
อันนี้ อันนี้ยังเกาะน่าจะยาเนาะ ยาแล้วก็มีหน้ากาก อันนี้คล้องมาแต่วัดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยาสามัญประจำบ้าน เป็นสูตรเนาะ
โอ้ยเนาะมียาหมองมี
โอ้นั่นโอ้บ้านเฮาบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแนวนี้เข้าวัดจักเทื่อเนาะไอ้แก้วเนาะ
แม่นบ้านเฮาบ่มี
บ้านเฮาบ่ได้
บ้านเฮามีแต่ซื้อเอาเอง
มีแต่ซื้อเอาเอง
บ่อันนี้แบบว่าอยู่ไทยเพิ่นเอาไปเคนเข้าวัดหั้นนะเป็นยา
เพราะว่าอันนั้นเนาะ
ยาตำรับ
ยาเทียนต้องใส่ตลอด
ยาหยังเนาะอันนี้ อันนี้มีแต่ยาเนาะ อ่ะ อันนี้ที่ว่ายาเลย
ตำรารับ
ยายังเป็นไง
ซ้ำสิกินแล้วดิ <laughs> อันนี้เฮาเฮาก็เบิ่งเนาะว่าสิเฮาไปแจกอยู่ไสอะ
ยา
ยาซาลาเด้
อ่า นี่เนาะ อืม ยา
อืมอืมอืมยายัง
อันนี้ อ่าหน้ากากยา
นี่ยาใส่ตา
เออ ยาเซตานี่
เอาให้
ของผู้ขาเนาะผู้ขามักเจ็บตา
แม้เวลาเขาเห็นสีแดง
อ่ะ
อืม
มันคือดึงบอก
นี่เป็นยาเนาะพี่น้อง โอ้แสดงอยู่ว่ากล่องนี้เป็นยาหมดเลย
นี่ยา ยาก็เคยน้ำโคก
อันนี้คันโฮมเนาะ
กันห่มเนาะอันนี้
อ่า แล้วก็
เป็นบริษัท
ยาตำราหลวง
เออเออลูกลูก
ยา
เขาเกี่ยวกับปุ่มนะ
เออ เฮา
บ้าน
บ่เคยเห็นเนาะยาแนวนี้เนาะ
บ่เคยเห็น
นี่ต้องดึงอันนี้ด้วยนะ
หรือว่าเฮาบ่เคยป่วยแบบนี้บ่
เป่าเลย
บ่ บ่มี บ้านเฮาบ่มี
เย็บใส่นี่เนาะ
เอาเป็นยาสามัญประจำบ้าน
เจ๊เก่ง
เห็นพระอาจารย์แจ้งมาอยู่ อันนี้ก็ยา
อะไร
อ่า
มันมีธงสองอันจ้ะ โอ้มีแต่ยาเนาะ
อ่า
มีแต่ยา
ยาโอ้นี่ยาอันนี้นะมักเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเหมือนกัน
ยา
เดี๋ยวน้ำมันพ่ายเย็นมา
แม่นบ่
อะไรพวกพระเจ้ายิงทอง
ยายายาหอมตาทับทิมอันนี้นะ
ถ้าเขากินนี่แน่อันนี้นะ อืม
ตาเสือดาว
ว่า
โอ้ยนี่นะงามดีเนาะอันนี้งามดีเนาะ
อ่ะ อ่า โอเคเนาะพี่น้องพันไปแล้วเนาะสำหรับ กล่องที่หนึ่งเนาะ อ่ะเก็บข้าวกล่องขึ้นคือเก่า
อู้ทงอันนี้งาม เอาไว้ใส่เครื่องมือพอน้องนิว
เก็บข้าวกล่อง อ่ะ เอาไปทางนั้น
ลูกอีร้อยปีกแอนเมถือเอาคือบอกกีดนะนะเอา อืมอีร้อยคุ้มไข่ขนมนะนี่
อ่าเนาะ แก๊สที่สองเนาะพี่น้อง
ป๊า
<laughs>
น่ารับประทานจังเลย
นั่น เองนี่เนาะ
จานม
อ่าขนมเนาะคือเก่าเนาะพี่น้อง
อ้าวขนมอันนี้แซ่บอืม
อ่าอ่ะขนมเนาะ
แม่นบ่
เออก็ได้สิ
อ่า ซิมได้อ่ะ
เบิ่งอัน
เออไอ้หลาน
เฮาก็บ่ได้กิน
เอาเล่มาให้ในแทนน้องนิวซิมเออโนโน
เป็น
บ่
ใช่
เละบ่ไดโนเสาร์บ่อ่ะ
บ่ได้ซีมได้กินได้นี่
เสร็จมือแล้วแล้วก็จับ
อ่ะเพิ่นคาเสื้อเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อส่งมา
อืมอืม อืมเป็นวัดละเป็นวัด
อืมเด้แก้วสลายตัวเจ้า
ใจ
<laughs> ไปซื้อบ่ถือค่ะเด้
เหลือ
นี่ขนมเนาะพี่น้อง
ไปกิน
เอารสนี่บ่เคยกินจักเทื่อเบิ่งบ่เคยกินแนวนี้ขนมหยังอันนี้อบกรอบไข่ทอดเนาะ
จิ้มกันเนาะพี่น้อง
แซ่บบ่
กินไม่ลาลูกมันได้แต่มันบอกว่าลากินหรอลูกตัวนี้แซ่บ
อืม แบบ
หวานและแห้งลิ้นอันนั้นน่ะ
อืม มันก็คือเบิ่ง
ไม่แก้ของมันแล้ว
อ่ะกาแฟอ่ะ
อืมป้า
อ่ะอ่ะ
มันคือขนมมะพร้าวมากเลย
อ๋อ
<laughs> ประมาณ
บ่แม่นขนมหยังอันนี้อืม
อืม
มันแบบแซ่บ
โอ้อันนี้อันนี้
ไปวัด
เฮาไปวัดได้เด้นี่ผ้าไตรเนาะ
ๆไปเอาไปเอาก็ไปถวาย
นี่เนาะพี่น้อง เฮาไปถวายต่อเนาะ
ถูกวัดต้องงามได้คนตัวลาย
ราคาแพงเลยเนี่ย
อ่ะ
เห็นว่ามันนา
ผ้าไตรสีสีสุดเนาะอ่ะแก้ว
เนี่ยนี่ร้านขนม
ตามร้านเนาะ
อ่าแล้วก็มีเนาะพี่น้องอ่ะนี่ก็มีเนาะค่อยๆในบ่ค่ำอ่ะนี่เนาะเบิดไปแล้วแก๊สที่สองเนาะพี่น้องก็คือมีผาไต้กับขนมเนาะอ่ะ
เก็บเนื้อไว้ใส่กันนะ
โอเค
ป้าของอีลาเบิ้ลเนี่ยเก็บออกมาอยู่กัน
ได้เอามา
<laughs> อืมมา
ยังยำยังยำยัง
ต่อมา
เต้นเต้นเต้นโอ้มันสิกินยา
เตรียมเปิด อันนั้นขนมคือกัน
อ
แทนแทนแทนื
ม
มาอีกแล้วอ้ายอีหยังอันนี้
ยังอันนี้
ขนม
ขนมมาแสบนะ
แซ่บได้
แซ่บบ่
เป็นทอนนะบ่
อืมบอกช็อกโกแลตข้างในเด้คือเขาโฆษณาโทรทัศน์แต่ช่วงหน่อยๆเด้
อีลา อืม ป้าพี่น้องขนมเนาะเอาเอาบัวคำเอาแกนมาใส่อีลามานั่งทางล่างอีลามานั่งพี่ไว้อ่าอันนี้ก็ขนมเนาะพี่น้อง
เออนี่เด้ อีลานี่ เอาไป
อืมนี่เนาะอือหือโอ้มีกระเป๋าบ่อืมอันนี้มามีเนาะ
เออ
เป็นขนม
พูดกันลูก
ก็ทงใหญ่เลยเนี่ย
ใส่
คือจะเป็นจะอร่อยเลย
เนาะส่งปะแต่แสบ
แด้น
อืม
เนาะ
อืมเนาะ
ลองเบิ่งดู <laughs> เนาะตะกล่องเนาะ
เออไปที่กล้องมาทางนี้แล้วห้องอีลา
เออเป็นสิ
กุลา ห้องอีลาเด้อนี่ฮะ
อืม ห้องยา
ขนมปังอบกรอบด้วยเนี่ย
อืม แซ่บเนาะ
แบบ
นี่แบบนี้แซ่บ
เป็นวัดอย่าเอาร้านก่อน
อือหือ
แซ่บ
เราก็ต้องกินเลย
แบบไร
แซ่บเนาะ
อืม
ยังเวลานะเออขนมอม
ขนมอม ขนมขนมแฮกนะก่อน
อืม เพิ่มผักบ่
เอามาใช่เลย
อืมน้องพี่น้องสาระก็จะเป็นขนมแบบ เล่นะ
เนี่ย
อ่ะอันนี้จะเป็นขนมมาเลยเนาะ
จะขนมนะพี่น้องขนมกับหมี่มาม่า
อู้ อันนี้คือหยัง
ทง
ธงบ่
แม่
อืม
<laughs> โอ้นั่นนี่เนาะ
สำหรับเมนูนิ้วได้นี่ฮะ
ทายเครื่องโหล
พอทงแดงค่ะมันขาดเลยเด้
ขาดแล้วเนี่ย
อืม
กินได้ปะ
อืมอืมอ๋อขนมอันนี้ก็บ่ค่อยเห็นขนมหยังอันนี้ ลองแกะเบิ่ง
โกโกเก
อืมเนาะอันนี้จะเป็น
เออ มันเป็นเข้มๆในข้างนอก
ขนมมาเลยเนาะ
โอเค
อ่ะ
โกแกโกเก
โอเค
อันนี้แม่ แม่ อ่ะ
อ่าพี่น้อง
มันเป็นมักถั่วดินได้ข้างในนี่
นี่เนาะ
เออเวลาสิกิน
อ่า
อันนี้ก็แม่ บัดนี้เขาเดินทางเขาก็บ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่ามีลายแหละ
แม่น พี่น้องพี่น้องโอ้ อันนี้คือหยังอันเนี้ย นี่เป็นอันนี้เลยบ่เป็นมิดเลยบ่
อะไรลีเนาะ
ไมโลเนาะ
แมสเนี่ย นะพี่น้อง
อืม
ฮะ
อ่ะแก๊สที่เท่าไหร่แก๊สที่สามเนาะ
แม่นแหละ
กินบ่ไหม
อ่าแก๊สที่สามบัดนี้แก๊สที่สี่เนาะพี่น้อง
เป็นถั่วดินข้างใน
อ่าเอาไป
ออกเบิ่งซ่า
อืม
มาไหมไม่เสิร์ช
มาเด้อ
เออไม่ใหญ่ไว้ เออ
ขนมอีกนี่
เต้นเต้นเต้น
ป้า
อะไรเอ่ยอันนี้ฮะดำดำนี่เออยาย
นี่ อ่ะยาย
เบิ้งสิใส่กล่องนี่
ยายเอ้ ย
อ่าบัดนี้ กล่องที่สี่เนาะพี่น้องขนมล้วนๆขนมเนาะ
ขนม
โอ้ขนมอันนี้ลายเนาะ
อ่ะ
มักถั่วเขียวนี่ เห็นบ่หมากเนี่ยก็
มัก
เต้าหัวละ
มันเต่าบ่
ถั่วลันเตา
เสี่ยง
โจ๊ก ครับนอขนอ
อ่า
แม่
ให้มันใหญ่อยังได้ไว้หรอก
<laughs>
นี่แต่ขนมเนี่ยนี่เออขนม
ก็ขนมเนาะ อ่ะ
โอ้ย
อีหยังอ่ะนะ
นี่อร่อยจัง
โอ้อีแม่มักนี่ว่านี่อีแม่มักนี่
อ่ะหมากอันนี้
อืมนี่แม่
อันนี้แม่มากเด้อแม่มากเด้อตัวนี้ ของแม่นี่
<laughs>
ข่าวอัน
อันนี้ขนมเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็ของแม่
พอช่วย
อ่าขนม
นี่อันนี้แสบได้นี่
แซ่บบ่
อันนี้ของแม่เนาะอันนี้
อืมขนมมีแต่ขนมพี่น้อง
มันเป็นน้ำอ้อยนะพี่น้องแซ่บ
ใช่อะไรเมื่อกี้นี่ขนม
อ่านี่ อ่าอันนี้อิหยังนี่
นั่นละเนี่ยนี่อ้าว
แดงๆอันนี้เป็นตาแสบเนาะอิหยังอันนี้นะ
บ่แซ่บตัวนี้แซ่บแซ่บ
คือสิแสบ
เดี๋ยวคือขนมเขากินนะขีบมันได้แบบเผ็ดๆเนาะ
ลองเบิ่งดู
กินบ้างดูแม่น้องนิ้ว
บอยยาบ่เล่นขนมแต่อยากว่า
เบิ่งขนม
ขนมอันนี้เคยกินแต่ยังหน่อยนะ
เอออันนี้อิหยัง
ยา
ขนมเปี๊ยะนี่เนาะ
เกาะสิ อันนั้นอันยังเกาะ
อ่า แล้วก็ซื้อก้อนห้าร้อยแล้วก็ซื้อกับข้าว
อ่ะซ่าซ่า อันนี้ซ่าเนาะพี่น้อง
ใช่
แม่เอาบ่ซ่านี่
เออเอาโอ้ยกินให้หน่อยหมดจับกันนะคะ
เอาเอาเมีย
อาสั่นก็เอาไปแจก
มาเสร็จแล้วสิขอกินเลย กินรสยังนี่รสความอ้วนบ่
เนาะพี่น้อง
อ่าโอ้แม่ได้คืออัน
บำรุงสุขภาพเด้
อ้าวนี่คือ
นี้ คือมาก่อน
คือกันหั่นแหละ
ซินเจนบ่เนี่ย
ซิมเจน
ซินเจน
อ่าเนาะ อุ้ยอันนี้เป็นตาแสบ
อันนี้กระเพาะมา
สองคืนเนาะพี่น้อง
อ่ะ อันน่ะแก๊สที่สี่เนาะบัดนี้แก๊สที่ห้า
เอาไปบัวคำ
ยังอันนี้ฮะแปลงว่า
ย่า
ยา
ย่ายัง
ยาสมุนไพร
เอามา เผ็ดบ่
ป้าขี้หมูกโดยเอาเลย
อืมอืมแซ่บ
มามาให้มามามา ให้เอาคือ
อืมแซ่บได้เนี่ย
เผ็ดแสบๆบ่
อืม
ว่าถ้าจะกินกับเพชรก่อนนะพี่น้อง
ลองมึง
แม่กันหนึ่งบ่
อืม
ขนมอันพม่าค่ะคือเมเมพม่าและอันนี้อัน
แล้วเขากินเลยอันนี้เออ
แม่นบ่
ขนมพม่า
เออกินกันนะ
ไผมา
เพชรพี่น้องเพชร
โอ้ยพวกไปได้
ตัวเอ้ยเนี่ยตัว
เผ็ดเนาะ
ตัวยัง
จะน้อยแล้วคนสิกินหัน
แซ่บได้ว่าแบบนี้แหละแซ่บ
เพชรเพชร
เอออันนั้นก็ได้
เก็บเงียนก่อนนะพี่น้อง
อืมเอามาพี่สิกิน
ไปให้ตากล้องซิมนะ ตากล้องก็หิวเนาะ
ปอนจะปากตะกล่อง
จะไปจำกันชักป้าป้าป้าจะพีบเลย มันจะเหีย
อ่ะอันนี้เนาะพี่น้องแก๊สที่ห้า
อันนี้ก็เป็นขนม
เอามาจำมัน
อ่ะ
ยังมีเลยนะฮะท่งหนึ่งฮะ
ใส่
กินมาแหละในตรง
ฮะ
เออแซ่บได้นี่ค่ะอันนี้
เมื่อกี้เห็ดคลิปเด้
เผ็ด
แต่มัน
ผู้ได้เพชรเราบ่ได้เงิน
อ่ะเอามากินเห็ดขีบมาผู้ได้บ่เพชรเราบ่ได้เงินเนาะเก็บเมียนก่อน
ผู้ได้บ่เพชรเราบ่ได้เงินเนาะ
<laughs> จะว่าจะได้แก้ว
น่ะน่ะน่ะห้าม
เจ้าเผ็ดแห้งวะ
เพชร
เฮาว่าธรรมดา
อ่าขนมบางนัดนะ
เอ๊ะ
นี่
แซ่บ
ป่ะ
แซ่บเนาะ
อย่ากินแบบตัวเขากินแบบ
อุ้ย อันนี้ส่งเอออันนี้ส่งเป็นตาแสบเนาะ
อันนี้ ซ่าเออ
อ้าวเมาจอกมี
อันนี้
โมเมน
ปัญหา
ขอโทษคิงพี่น้องคิงกันโควิดให้ไม่เสิร์ชเพราะว่าเราไปตลาด
อ่าอันนี้ขนมจะเป็นกล่องขนมทั้งหมดเนาะพี่น้อง
อ่าเพชรเพชรเพชร
อันนี้คืออิหยัง โอ้อันนี้อันนั้นบอผักกาดดอง
คิง เนี่ย
กระดอง
เออ
ผัดหวานเอาไว้ผัดกิน
อะ
โต
โลซ่า
เอาตกตกบ่คำ
นี่ยังอันนี้
โอ้อันนี้ มีแหง
เออมัก มักมี่
มันมีแหง
อืม
ขนุน
เก็บเมียนก่อน
<laughs> อ่าเนาะ มีแต่ขนมเนาะพี่น้อง
มีแน่พี่น้องมีมียำยำจัมโบ้
อ่า
นี่ยังอันนี้
ฮะ
ขนมมะขามบ่
เออเอาเมียนนี่ซาสิเห็น
<laughs> อ่า
ลูกอม
จะไปจะกินขนมในย้อน
ขนมในยนต์อ่ะ
เอา ขนมยอนเนี่ยนี่
อ่ะไปบัดนี้
ไปบัวคำ
พี่น้องบอกว่า ส่วงหับคลองลายเนาะจุดให้ซื้ออันนาเตรียม คัตเตอร์ไว้
แต่ แต่ก็ยังบ่ได้ซื้อ
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อเก็บเอาของเก่ามาเนาะ
ของพ่อน้องนิวแป้งไฟ
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นขนมคือกันเนาะ
แอนแอนแอนอีหยังนี่
เอ๊ะอันนี้มันเป็นอะไร
มา
น้องอย่าแบบ
บอกแกะขยะแม่
ขนาด
เอาไปเล่น
อ่ะ
เอาให้น้องนิว
นี่เนาะพี่น้องก็จะเป็นขนม อ่า
นี่นี่ขนมเพชรนี่ ใช่เออโมเมน นี่นี่ขนมเพชร เรียนบ่
ไว้ใส่บาตรปัญญาก็ได้
อ่า
อืมขนมเนี่ยเอาเถื่อก็เอาไปใส่บาตรก็
<laughs> นี่เนาะ
ท่านเจ้ากับท่านใส่บาตรลูกก็ใส่บาตร
นี่นะ
อยู่ไส ว้าวอันนี้ขนมยัง
อ่าผลมาบินบาต
บาตรปิดปาก
นี่เด้
เออนี่ไปใส่บาตรป่ะ
อ่าอันนี้มีผ้าปิดปากนำ
ยังไปตอบกันแล้ว
โอ้แบบนี้คักได้นี่แมทแบบนี้
มีเม็ด
แล้ว
อุ้ยนี่จ้านี่จ้านี่จ้า
ยาก็คือเอาไปใส่บาตร
นี่นี่ นี่
ปิโป้
เอาบอจียอนี่นี่นี่
ตุญ่าลูกตุญ่า
นี่
โอ้ยสู้ตายแล้วมัน
ตุญ่าลูกตุญ่า
ได้เอา
เกี่ยวว่า
ตายตาย
ปั้นแกะปั้น
ตายตายตาย
มันมีทรายอยู่หลุมบ่
เอา
อันนี้มาได้เมื่อช่าง
บ่มีทรายอันนี้
นี่นะ
เอารุ่นบ่มีทราย
โอ้นี่เด้ นี่เด้ แกะเบิ่งปากแกะ
จะนำไปนั่งให้ไปนั่งให้ไปให้ให้ไปนั่งฮะฮะ
เออเออเออ
เอาปั้นกันนะฮะนั่น
ป้าด เนาะพี่น้อง
อ่ะ แล้วก็มีแมทเนาะอ่ะแมทนี่จับออก
เราซื้อมาเจ็บหู
อ่ะ
มันบ่เจ็บหูเนาะ
มาบุญมา
อ่ะ พอดีมืดหกแก๊สเนาะพี่น้อง
กินขนม
นี่ขนม
โอ้ย
อ่ะ บัดนี้เคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาทั้งหมดมาถอกมาถอกแยก
ไปแยกบ่
มาถอกแล้วก็อย่าขู่ไอ้ยังจานเนี่ย
นี่เอาแก๊สหนึ่งเนาะ แก๊ส
เอามาหมดเลย
อีกอันหนึ่ง
เอาบัดนี้เอาสิมาเลือกเนาะพี่น้องว่าตัวใดเป็นตัวใดแก๊สใส่แก๊สหนึ่งอย่า
ยาสิแก๊สตัวนี้เอามา
เออแก๊สใส่ก็ใส่โหลด
ยังบ่มีสั่ง
ออกมาดูอีก
ได้จังแกะแล้วก็เอา
โอเคอ่าตัวใดเป็นเครื่องใส่ตัวใดเป็นอันนั้น
หืม
อันนี้แม่นี่
ผู้ใดสิเลือกมีผู้ใดแมทใส่แมทย่าใส่ย่าเด้ได้มันมีกล่องแมทอยู่หั่นนี่แมทแมทเห็นป่ะฮะเออเลี่ยนให้มันงามคำ
ยืมมาพี่แม่ โอ้ยอย่าแกะอันนี้มันหวานน่ะนะโดยบอกว่าหยาดใหญ่บอกว่า
อืมแซ่บเนาะ
ให้น้องแด้
โอ้ยให้น้องบ้ายหน่อยลูก
ให้น้องบ้าได้ลูกมันบ่เอาดอก
ไปเจ้าว่า
ป้าแล้วบ่ละ
แก เอาไว้หันแหละจนบัดนั้นเดือกเนาะ
อีช้ำบ่จ้าเด้อ
อันนี้สักคน
หลักปฏิทิน
เอาไปเลย <laughs> หลักแล้วบ่
อ่ะปฏิทินน่ะแม่
เอออยากเอาไปโรงเรียนเอาโลดอ่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องที่เลือกมาเนาะแล้วก็แกะออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะมันคือบกแน่เลย
เอาเอาออกได้แก๊สอันนี้แก๊สผ่า
อ่า
เออแก๊สผาเนาะอ่า
นี่เอา
แล้วเราก็เรียนเรียนเป็นระเบียบไหม
หกแก๊สเนาะพี่น้อง แล้วก็ขนมบางส่วนก็กินไปเนี่ยละ <laughs> เนาะแล้วก็
ทีมไปน้ำพร้อมนะ
แบ่งแบ่ง
แมน
พี่น้อง
ทีมงานแบ่งแบ่งกัน
แล้วก็อันนี้แมทเนาะแมทนี้เขาจะบ่ได้แจกเนาะแมทนี้เพราะว่าทีมงานนี่
ได้ใส่ตลอด
ได้ใส่ตลอดเนาะเขาจะเอาแบ่งทีมงานเขา
เอาไว้ในรถบัดไปอันกิจกรรมก็ยังยายกันใส่
อ่า แมน
จังบ่ได้ซื้อเนาะ
มันจังบ่ได้ซื้อ
จังบ่ได้ซื้อเพราะว่าซื้อดุ
ซื้อตลอด
ประหยัดเนาะบ้านนี้เพราะว่าเฮามีแหละ
ส่วนหลายเพราะว่า
เฮาไปใส่เทื่อเดียวทิมเลยทิมเลยเด้เฮาบ่ได้
แมนใส่เทื่อเดียวแล้วถิ่มเลยก็เลยว่า
แมทนี่มีลายไปได้แห่งดี
อ่าก็เลยว่าอันนั้นแล้วก็สำหรับผ้าจีวรนี่ก็ได้อยู่สี่สี่
หลายเรื่องกินอะไรเนาะ
สี่สุดแม่นละสี่สุด
อันเนาะ สี่สูท ก็สิเอาไป
แล้วก็มีผ้าแพร
เอาไปไว้สำหรับวัดที่ขาดเคินเนาะเฮาสิเบิ่งตามตัวจริงแล้วก็มีอันนะ
นม
กล่องยาสามัญประจำบ้าน
อืมเฮาคอกล่องหนึ่ง
อ่าอันนี้เราจะเอากล่องหนึ่งเนาะกล่องหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็แจกคันแม่น้อง dream อยากได้ตัวใดก็เลือกเอาเบิ่งเนาะสำหรับยาแล้วก็ผักเสียบเนาะแม่น้องนิวข้อหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ก็เบิ่งก่อนว่าสิให้ไผแดนก็ได้ใส่อยู่บ่
สี่อัน ปั้นให้แดนอันสุดหนึ่งแล้วก็เอาอันอ่าก็เอาไว้อยู่เที่ยงเด้เพราะว่าเวลาอัน
<laughs> อ่ะอ่ะแดนจุดหนึ่ง
เป็นไร
จากไลฟ์สดทำบ่ได้มีเด้
อ่ะเอาไว้ไล่สดเนาะ
อืมเอาไว้ใส่
หยาดปักเสียบอยู่
ดึงไปดึงมาอยู่
<laughs> ดึงไปดึงมาเนาะ
เอาเมียนมาช่องที่พักเสียบมาเนาะ
อืมอืมอืมเพราะเราเรามีงานเราก็ได้
อ่ะขนมหันเลือกเอาละบ่
เลือกเอาแล้ว
ใส่ตลอด
เลือกเอาเลยเนาะอ่ะ
อันนั้นเอาไว้แจกมัน
แล้วก็นี่คันคันจองนี่เด้นี่คันจองคันจองนี่ก็น่าสิได้ไว้ใส่เพราะว่าทีมงานเราไป
อ่ะแล้วก็เอาไว้แจก คันจองบ่
แล้วมันแดด
อืมพอได้กาง
โอเค
เพราะว่าเราไปเฮ็ดตลอดเนาะ
ไว้ในรถเด้ยามพ้นยามมันน่ะ
อ่ะยามโพนนำนั้นเนาะ
ติดรถมันหน่อยมันพกพาสบาย
นี่เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพระอาจารย์ฝั่งไทยที่ฝากของมาทำบุญฝั่งลาวเนาะแล้วแต่ที่สิจัดแจ้งเพิ่นว่าจังซั่นเนาะก็ขอขอบคุณพระอาจารย์และก็ทีมงานพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ถวายขวัดและก็วัดส่งมาทางพี่เนาะก็ขอให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะเพิ่นก็เอายาเข้าวัดเนาะพี่น้องแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ กินบ่บกจกบ่ลงบ่แม่น
แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยเนาะเงินคำบ่ขาดทงเด้อพี่น้องก็เบิ่งในคลิปต่อไปหรือว่าลุ้นในตอนต่อไปเนาะว่าเราสิเอาไปเฮ็ดกิจกรรมจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี